อยู่น้ำมันแหม
เอา
เออ
ข่อยสิไปนั่งจังได้ข่อยแห้งมีความดันเนาะข่อยสิ
เออ
เออ
บ่ตายถิ่มก่อนมันบ่ว่า
ว้าย
แต่ข่อยอยู่เป็นหมู่มันมันว่า
แม่บ่ได้ลำได้ลูกคือบ่ว่า
ม่วนบ่มันถาม
นี่แม่อยากกินอันนี้แม่มันคือขึ้นฟอง
บ่หูมันเขย่ามา
ต้องซิมมันก่อนเด้ออันดับเลย
ตักใส่จานได้เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ อร่อย
วิตัวนี้ต้องกินน้ำมัน แอลกอฮอล์ออก
ตักใส่จานเลี้ยงให้เพิ่น
บ้าวเอกว่าจูหรือบ้าวเอก
นะ ไปจัดหลายคำแล้ว
ไปอีกแล้วไปจูอีกแล้ว
จ้างเอาเดี๋ยวไปล่างนะ เขาเก็บแบบใด
อุ้ย
อีกวะ น้ำเอาอีก
ยัง
ผมประมาณนี้เลย
น้ำปลาหาลัดกินไว้เขา
ไหว้เขาจะไหนไหว้ของคนที่ไหน
เออเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไหว้เขาเดี๋ยวไหว้เล่าตัวละเนาะ
ไหว้อันนี้ล่ะบ่แม่นไหว้อัน
ยังมีส่วนบอก
มอนไหว้ลูกมอนนั่นน่ะ
พอสิ้นเดือนเราให้บ้านนี้
พอไปเราเอามา
เนี่ยออกมาข้างหลังเลย
น้ำเอาอีกไม่เกี่ยว
ทั่วแดงๆเนี่ย
ว่าให้คนยังไง
บอกว่าไหว้มันที่ไหน
ลูกพี่เอกเราบ่กินดอกไม้เรากินแต่สีเขียว
เนี่ยสีเขียว
ฮะ
เราขาวสิ
เอา
ว้าย
เอาอีกเอา
บุ้ยแล้วมีหอดแก้วแม่เจ้าสนใจจะมา
เอาแล้ว
อันนี้น้ำเรา
เกี่ยวเลย
มาโผล่ที่บ้านใคร
กินของข่อยท้องอืดนี่แม่เนาะ
เอ้า ว้าย
เลยกำลัง
โมแมนของเจ้าของมันคนละขวด
ไหว้บักเหมาตัวน่ะ
ว้ายบอกโอ้
คนละขวดจังไหนของพี่ไอ้ขวดหนึ่งขวดหนึ่ง
เอาเตี้ย
ไหว้บักมอนไหว้
ไหว้บักเหมาตัวน่ะ
บ่
บักมอน
ว้ายบอกเมา
แม่น
ล่ะ
ไหว้มาแต่
ไหว้อันไหว้ใบหม่อนไหว้ลูกหม่อนน่ะนะ
ไม่ต้นมอน
มาแต่ใส่
ว้ายใบหม่อน
ไหว้บักมอน
อัน มาจากสวนหม่อนไหม
ต้นมอนบ้านเฮานะ
ศูนย์หม่อนไหม แล้วเอามา ห่อแบบ
แม่แม่แจ้
เราเห็นงาน
ก็เป็นแต่แสบเนาะ กินแล้วเลือดลมดี
ข่อยว่าคือจังกินอันน้ำผลไม้ข่อยว่า
มันมีหอดชาผลใดนี่มีชานำนี่คนซื้อมากินแทนความดันเบาหวาน
ว่าเขาเปิดตัว
โอ้ยเอามากินเรื่องนี้
เออ
รสชาติคือเดียวกับอัน เราโล
สูมากันอันตัก
ปาด
กินคนละไส้
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
แบ่งเอา
ตักให้เพิ่นซะก่อน
ท้องอืดได้นี่ละ
อุ้ย
ยาก
ของคนนี่
ปลาขอนแม่
เชื่อมีหน่อยแซ่บเกินไปแล้ว
ปลาขอนเพื่อปลาคอ
ปลาขอนน้ำปลาขอนน้ำ
อืดนี่แม่นอนท้องอืดนี่แม่
หอมผักกะแยง
หอมผักขะแยง
บ่เราบ่เอิ้นไผพร้อมเด้ไปกินสองคนพร้อมเด้
หอมดอกผักขะแยง
ล่าสุด
นั่นเดี๋ยวมาขึ้นพักกันแย่งสิ
ใส่ต้มปลา
มันจะหอมมาก
คนอุบลเข้ามากินตัวอุบลสกล
ต้นปูเรียนไม่เกิดเต็มเลยไหม
อยู่นี่เขาก็
อ่าคืออันคือสอสอกับอันอีนี่ก็คุยนางคุยงานกันเนาะ
เนี่ย รัฐมนตรีแล้วเนาะ
รัฐมนตรีไหมโอตี
น้ำมัน
ตีใด
ไหม
น้ำบักม่อน
น้ำบักม่อนเออ
น้ำมักไซมอน
น้ำบักม่อน
น้ำบักม่อน
รัฐมนตรี
เอาเราขาวผสมเลย
โอ้
เจอกันใหม่ครับ
ไปแม่ไม่เพิ่นเปิดให้แม่
ยัง
เออก็แจ้กินข้าวนี่เห็นบ่นี่ เนี่ย ต้มปลาไม่ดา
เอาเสียเริ่มเลย
สมอ้วยห่วย
จะเริ่มมึงไงมึงบานบ่ โอ้
ได้ล่ะนี่มาลองน้ำบักม่อนมึงนี่ <laughs> มานน
ครับ
น้ำบักม่อน
น้ำเย็นกว่า
น้ำหมกม่อน
น้ำบักม่อน
ดองเราบ่
มันเบอร์รี่มันเบอร์รี่
ม่อนดองเราเออมัน
เกี่ยวอันนี้ก็ได้อันนี้
แก้วเพิ่นกับโพดกับโพกเขาสิไปซื้อเอาแก้วซ้ำนี่มา
ท่านครับ พอดี
โอ้
ไว้อยู่
ทางที่จะไป
ใช่ละวะ
โอ้กูจะถ่าย
นี่แก้วแบบนี้ละเอาใหญ่ๆเลย
ดูแก้มถ่ายโหลดกูนะกูอ่านโหลดคลิปอยู่
จังไดมันก็บ่คือหรอก อย่าพยายามเถอะ
เออ
เบิ่ง
ที่นาคุณ
ทางคือหยังท่านครับพอดีเราจะมีโครงการทำทางไป
เฮ็ดจังไดมันก็บ่คือ
ลาซีสั่ง
ที่ปราสาทนะครับ
เออเออ
ระยะทางประมาณ กิโลหนึ่งท่านจะ
เออ
อนุมัติเท่าไหร่ครับผม
เออเออ
ทางไปพีปราสาทนะครับ
เออเออ
สัก35 ล้านไป
35 ล้านนะครับท่านครับ
ป้า
เอาให้อีกแสนแสน
เออ
บ่เลี้ยงบาท2 บาทบ่ได้เขาเจ้ามีแต่หลักล้านเด้
ท่านแต่งตัวหรอ รัฐมนตรีไหม
<laughs>
รัฐมนตรีบอก
โน่ต้อง
โดตับ เกือบท่าน
โน่มาชน
เสียชีวิตนะท่านรัฐมนตรีนะ
โน่มาชนรัฐมนตรีทำไมล่ะ
ระวังระวังนะ แก้มในคลิปนี้พอดีอะ โอ้ย
เสียงหัว
เสียอยู่เลยเนาะ
เจ็บ
เขาเรียนเสียอยู่เลย
เออ
เกือบบ่เหลือซื้อแล้วตัวเจ้า
อีหลีอย่าเป็นบ่ได้กินแต่
เอาเฮ็ดจังซี่เลยกินไว
อย่างไรกับหนาว
กินไวไปเฮ็ดจังซี่ตัว
เฮ้ยจริงๆสิ
ย่อไป ยิบผิดอะไรอุ้ยรัฐมนตรียิบผิด
เฮ็ด
ย่อ มันกินวิธีจับแจกแบบนี้เนาะ
ย่องซี่ตัว
เอาย่อความ
ยอกยอกพร้อมเลย
โอ๊ย
หวานดีอยู่ น้ำบักม่อน
รัฐมนตรี
กินไว้
เราจะเปลี่ยนที่
อันนั้นมันปล่อย
อะไร
ที่พันยา
แกงอันเรา
ทำนาข้าว น้อยหนานะ
อืม
ฮะ
เอา
ปลูกอะไรนะ
น้อยหนา น้อยหนา
มาเขียนนี่นะ พอดีผมมีโครงการมานำเสนอท่านรัฐมนตรีครับ
อะไรครับ
พอดีจะมีทางไปพีภาษาประมาณ2 กิโลท่านจะใช้งบเท่าไหร่ครับ
2 กิโล
เออ
2 กิโลครับ
มนุษย์ลอง
เออ
เอาไป 150 ล้าน
น้ำ
150 ล้าน
น้ำบักม่อน
อันนี้เมียรัฐท่านรัฐมนตรีเหรอ
ไหวเลย เอานี่อย่างของเทียเลยตัวนี้
เออเปิด
วาย
อ๋อสีพันยา
โอ้สีปัญญา
สีพันยา
สีปัญญา
คุณนาย
คุณนาย
คุณนายจับหลักสด
ไม่มีแรงใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่แห้งยางไม่ตรงนี้
จักคุณรู้
มันจุกไปเลยเนี่ย
อันนี้อร่อยจุกใหม่
จุ๊บโอ้อะไรเนี่ย
ใบม่อนเนี่ยตัวนี้
จุกรูนี่แหละจุกจุกรู
อันนี้ โอ้
น้ำเอียง ด้วยเอียง
กูได้
เอากูขึ้นมาจุกมาเซ่อถือเกี่ยววะ
น้ำองุ่น
เบอร์
เออโจ้เขาขายอยู่ตอนนี้
มาดฟงอยู่ว่างั้น
โอ้ยมันตกลงหันดอกไฟ
ผู้ได้สิมาก็มาเริ่มกินข้าวก่อน
ถ่ายคลิปไว้
เออ
มันบ่เย็นมันบ่เสียเลย ว่ายมันบ่เย็น
แต่กินน้ำผลไม้
น้ำแข็งอยู่
รัฐมนตรี
โอ้ยจุกอันนี้มันตัวนี้
แม่น
ที่เปิดได้บ่
เอาไฟล่นไอ้ ไอ้เอาไฟล่น
ก็จะเอาไฟแช็ก
ยุคแท้ตัวนี้
ก็จะบอกว่าให้เอาไฟล่นเลย
จุกอันนี้ จุกไม่โอก
ไฟแช็กล้นอ่อม
โอ้ยที่ระเบิดใส่บ่
บ่บ่บ่มื้อหนูพากันเฮ็ดแล้วเพิ่นให้เอาไฟแช็กล่นล่นน้ำคอมันจะคอยเด้งขึ้น
เอาเสียต้องพี่เลย
เอาไฟรุ่น
หานาที
ล่นคอ
บ่เสียเลย
ล่นคอเจ้าดิ
เฮ็ด เฮ็ด
เฮ็ดแม่
เจอรัฐมนตรีสแต็กข้าวครับ
มาทำแม่ข้าตะเว้าอยู่หันเห็นบ่ยายไล่น้ำก่อนหมู่หรอก ฮอดก็บ่ต้องอันจิ้มฮอดน้ำจิ้มมันหวานแหมอุ้ยมีฮอดแกงเห็ดมีฮอดแกงเห็ด กินแกงเห็ดบีมาแม่ ฮะ
อันรับแหลกจำเจ้าก่อน
ดิ
เบอร์รี่
ไม่หยังอีกล่ะนั่นก็ได้
มัวควรเจ้าล่ะ
แน่ว่าเพื่อนคอยระยะเผาขนเนี่ย เร็ว
ไม่จานบ่หนู หนูขอจาน
นั่นดิ
ซื้ออันที่เปิดมา
มาเบาสน
หนูหนูดา
แจวไหม
หนูดาเป็นลูกสาวกกเด้
แจว
ป้าข่อยก็ได้จอใหญ่กว่าหมู่
รถไฟรถเปิดไหน เปิดไว้นะ
หมุนหมุนเลยหมุนแก๊ก
แล้วมันต้องมีแค่นั้นที่เปิดเยอะไปอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาไฟแช็กนั่นละเฮาบ่มีอุปกรณ์
มาอยู่แต่เขาไม่ขายเขามีอันเดียวในร้าน
เออ
เฮ็ดจังได๋สิได้กินมันก็นั่งเบิ่งอยู่บัด
เอาไฟแช็กล่น ล่นสองข้าง
มันสิระเบิดใส่หัวสิ
มาแม่
ค่อยเด้งออก
มันจะคอยอันนี้ขึ้น กินข้าวก่อนเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ